รางวัลได้เลยนะครับ เป็นรางวัลที่เรียกว่าเราเองเนี่ยนะเราดูเราก็รู้สึกว่าทั้งคู่เนี่ยลงตัว
ใช่เรียกว่าเป็น best buddy จริงๆไม่ว่าจะเป็นหนังซีรีส์เรื่องไหนๆถ้าได้ดูเบื้องหลังการทำงานจะเห็นว่าเขาทั้งสองคนช่วยกันทำงานด้วย
ใช่แล้วดูแล้วก็เพลิน ครับ
แล้วก็ทำงานกันแบบสนุกสนานจริงๆด้วย
ถ้าเกิดไม่ว่าอะไรขอใช้คำว่ากระหนูกระหมี่ happy
เราไม่ได้พูดเรียกว่าเขาเป็นคู่จิ้นอะไรอย่างนี้กันนะคะ
นะครับ คู่จีนคู่จีนตัวจริงเป็นเพื่อน best buddy รางวัลเขาบอกอยู่อยู่นะ
อืมไม่มีอะไร คนนี้หอม
ใช่แล้วนะครับ
เวลาทำงานร่วมกันก็เรียกว่าทำงานร่วมกันได้ออกมาอย่างดีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญผลงานก็ประสบความสำเร็จอย่างทุกอย่างด้วยดังไกลไปถึงจีนนะ
ใช่แล้วนะครับก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยด้วยอันนี้เราก็ต้องพูดตรงๆนะครับโอกาสนี้เดี๋ยวเชิญไมค์กับออมนะครับ
ใช่ค่ะ
กล่าวอะไรสักเล็กน้อยแล้วกันนะฮะกับรางวัลที่ได้มี Best Buddy ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เอ่อออมสุชานะคะ ก็เอ่อขอบคุณทาง Hamburger Magazine นะคะทีมงานทุกท่านแล้วก็ทางพี่จิมมี่ด้วยนะคะที่ เอ่อให้รางวัลนี้กับออมกับไมค์นะคะ ก็ ถือว่าเราก็ทำงานร่วมกันมาเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สองฝากโปรโมทซีรีส์ด้วยค่ะตอนนี้กำลัง on air เรื่อง Kiss Me ค่ะรักน้ำใจและแกล้งจุ๊บแล้วก็ก็ขอบคุณที่เห็นในการเอ่อตั้งใจทำงานของพวกเราทั้งสองคนด้วยนะคะ
ครับผมน้องไมค์จ๋านิดนึงจ้า
เอ่อก็ขอบคุณนะครับเอ่อขอบคุณทีมงาน Hamburger นะฮะแล้วก็ขอบคุณพี่จิมมี่มากนะครับผมที่เอ่อมอบรางวัลนี้ให้กับเรานะครับ Best Best ไม่ใช่ Best Best Buddy ครับผม ก็เอ่ออย่าลืมติดตามปก Hamburger ของพวกเราสองคนด้วยนะครับ เราเพิ่งไปถ่ายกันมานะครับที่ฮาโลวีนเนาะ แล้วก็ตอนนี้มีละครเรื่อง Kiss Me on Air อยู่นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับผมขอบคุณครับ
และนี่คือคู่แรกของเรานะครับรางวัลแรกกับ Best Buddy น้องไมค์และน้องออม การใช้ชีวิตที่มองว่าการแต่งตัวคือความสุขนะครับนั่นคือภาพลักษณ์หรือว่า image สำคัญที่บอกถึงตัวตนนะครับจึงเป็นเรื่องน่าชื่นชมและก็เป็นไอคอนในรายการนี้ของเรากับ Style is Matter ครับ
ปกติเราเห็นนักร้องเราจะเห็นว่าคนที่แต่งตัวเยอะสุดจะเป็นนักร้องนำ
จ้ะ จ้ะ
แต่ดูวงนี้สิคะ
balance มาก
เรียกว่าแย่งซีนกันไม่ถูกเลยทีเดียว
นี่แหละเขาถึงบอกว่าการแต่งตัวก็คือความสุขของเขา
อืมแล้วเขาคุมโทนกันมาด้วยนะเห็นว่า
ใช่แล้วนะครับ
ชมพูชมพูอย่างนี้
ขอเชิญslotmachineกล่าวอะไรสักเล็กน้อยนะครับ
ก็ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับนิตยสาร Hamburger นะครับ ที่ปีนี้เป็นปีที่ สิบสี่ แล้ว ก็อยู่มายาวนานมาก แล้วก็ คิดว่าการจะไป เปลี่ยนเส้นทางไปเป็น free magazine ก็จะเป็น magazine ที่ยังอร่อยเหมือนเดิมชื่อนะครับก็วันนี้เราก็ตั้งใจ แต่งตัวมาให้ให้อร่อย เหมือน Hamburger เลยนะครับก็ขอบคุณสำหรับรางวัลนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ
และนี่คือ Slot Machine ครับขอเสียงดังๆให้กับพวกเขาอีกครั้งหนึ่งครับ
กับรางวัลนี้นะคะ
เชื่อความชอบของตัวเองไว้ได้ โดยเฉพาะในโลกบันเทิงครับที่ทุกอย่างพร้อมที่จะผลัดเปลี่ยนตัวตนเราไปในทิศทางต่างๆ ความเป็นตัวของตัวเองเป็นสิ่งสำคัญครับของการยืน แล้วก็อยู่ในวงการได้อย่างยาวนานและก็สง่างามด้วยจ้ะ
ซึ่งผู้ชายคนนี้ทำได้นะคะ คุณซันนี่ สุวรรณเมธานนท์ค่ะ
เท่มากนะครับ
สวัสดีครับฌอห์ณครับผม ครับก็ ขอบคุณทางนิตยสาร Hamburger มากนะครับสำหรับรางวัลนี้นะครับ ผมยังเคยได้แต่รางวัลกระโดดตบไวนะครับ
ครับ
ได้มา
เป็นแชมป์กระโดดตบตรงนี้
ใช่ครับสองเหรียญทองครับกระโดดตบ ไวที่สุดครับผม
เร็วกว่าเพื่อน สามารถนับรอบได้เร็วกว่า
ใช่ใช่ครับผม
เรียกว่าความถี่
ได้แต่รางวัลครับใช่
เลิศเลิศจ้ะ
ขอบคุณมากครับผมรู้สึกว่าเป็นตัวตนของตัวเองใช่ไหมครับผม
ครับ
รู้สึกว่าการฝึกเก๊กหน้ากระจกตั้งแต่เด็กมีผล
สอนสักทีได้ไหมครับ
ทำให้ผมได้รางวัล อะไรนะครับ
เก๊กยังไงครับหน้ากระจก
ทองตอนวิ่งเปรี้ยวตอนประถมนะครับ เอ่อก่อนผมออกจากบ้านนะครับผมก็บอกคุณแม่ว่าวันนี้ผมจะไปงานรับรางวัลนะครับ ซึ่งคุณแม่ก็ถามว่า รางวัลที่ผมได้นี่คืออะไร ผมก็เอาชื่อแกอ่านว่า Social Media Influence นะครับก็หมายถึงว่า คนที่มีตัวตนในสังคมแล้วก็ยังเป็นแบบอย่างที่ดี ตั้งแต่วันแรกจนวันนี้แล้วก็วันต่อๆไปนะครับซึ่งแน่นอนรางวัลนี้คงจะไปอยู่ตรงหัวนอนของท่าน แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับขอบคุณทุกคนที่เล็งเห็นใน คำบรรยายใต้ภาพหนังสือของผมแล้วก็สิ่งที่ผมเป็นผู้ชายขาวดำนะครับที่ถ่ายภาพอะไรต่างๆทั้งหมดทั้งมวลรางวัลนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีผู้สนับสนุนที่ดีฉะนั้นขอบคุณมากสำหรับวันรางวัลแรกๆในชีวิตนะครับและแน่นอนครับผมก็ยังจะเป็นตัวตนผมต่อไปแล้วก็นำเสนอในสิ่งที่ดีให้กับสังคมโดยการขีดเขียนไปเรื่อยๆหวังว่าประเทศของเราจะได้เป็นเจ้าภาพในการ จัดงานหนังสืออีกสักครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากจริงครับ
น้องฌอห์ณ จินดาโชติครับ
ขอบคุณฌอห์ณด้วยนะคะ แล้วก็ยินดีด้วยกับฌอห์ณนะคะฌอห์ณเหมาะสมมากๆกับรางวัลนี้
ใช่แล้ว
นะครับ เคล็ดเคล็ดลับในการได้รางวัลของผมนะครับ คือผมเป็นเพื่อนกับเจ้าของครับ ผมเป็นผมเป็นผมเป็นเพื่อนกับวงธนงแล้วก็ปิงปองนะครับ
ครับ
ผมเนี่ยทำหนังเรื่องแรกก่อน หลังหลัง Hamburger เกิดหนึ่งปี ก็อยู่ใน รุ่นราวคราวเดียวกัน แล้วก็ขอบคุณ Hamburger ที่ได้เป็นกำลังใจกับคนรุ่นใหม่นะครับ จี ที เอช ทำหนัง Hamburger ชอบบ้างไม่ชอบบ้าง แต่ก็ มีความสนใจอยากจะมาดูตลอดเวลา ขอให้ Hamburger เป็นกำลังใจกับน้องๆที่จะ ทำงาน ใหม่ๆต่อไปนะครับ คนรุ่นใหม่ต้องการโอกาสที่จะทำงานต่อไปครับ ขอบคุณ Hamburger มากครับ
พี่เก้งจิระ มะลิกุลครับ
ขอบคุณ Hamburger มากเลยครับผม ผมก็รู้สึกดีใจมากแล้วที่ได้เห็น ตำแหน่งทีแรกผมผมถาม ผมถามผู้ช่วยผมว่าอันนี้มันเกี่ยวอะไรกับ The Voice หรือเปล่าเพราะว่าเป็น Life Coach ใช่ไหมครับ ตำแหน่ง Life Coach รู้สึกตอนหลังได้ได้มาทราบเบื้องหลังรู้สึกให้เกียรติกับผมมากก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ก็ขอบคุณแล้วก็มีทำให้เรามีกำลังใจมากขึ้น แล้วก็เชื่อว่า เอ่อทุกคนที่จะได้ขึ้นมาในเวทีนี้ก็จะได้รับกำลังใจจากอย่างน้อยคือ Hamburger ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับพี่บอยโกสิยพงษ์ครับ มาที่หนึ่งหนุ่มสุดท้ายนะครับเชิญครับพี่ซิโก้ครับ
ครับ แสดงความยินดีกับพี่เก้งพี่บอยด้วยนะฮะแล้วก็ขอบคุณผู้บริหารของนิตยสาร Hamburger นะครับที่ให้โอกาส วงการกีฬานะครับจริงๆแล้วเนี่ยเป็นวงการบันเทิงทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็ดีใจนะที่ได้สร้างความสุขให้กับแฟนฟุตบอลชาวไทยนะครับเราเองก็จะพยายาม พัฒนานะวงการฟุตบอลตอนนี้เราน่าจะประกาศและเป็น King of ASEAN แล้วนะครับนะฉะนั้นในอนาคตข้างหน้านี้เราต้องการโอกาสก็คือหนึ่งในสิบสองของเอเชียเพื่อที่จะไปบอลโลกให้ได้นะครับยังไงก็ฝากให้พวกเราช่วยเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนักบอลทีมชาติทุกคนด้วยนะครับแล้วก็พี่เก้งก็อย่าลืมเอาน้องๆไปแสดงหนังบ้างนะพี่นะ แล้วก็พี่บอยก็อย่าลืมเอาน้องๆไปร้องเพลงนะแต่ผมคงไม่ให้ไปนานนะเพราะว่าน้องๆทุกคนต้องอยู่ในสนามฟุตบอลครับพี่
น้องพุฒนะครับพระเอกของเราหล่อเกาหลี นิสัยน่ารักเป็นกันเอง และแน่นอนครับไม่แปลกใจว่าทำไมถึงก้าวขึ้นมาเป็นขวัญใจมหาชนในเวลาอันรวดเร็วการขึ้นมาเป็นขวัญใจนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับท่านดาวครับนอกจากโอกาสจังหวะเวลาที่ลงตัวยังต้องอาศัยความสามารถที่มีพร้อมด้วยนะครับ และนี่คือ The Heartthrob ของเราครับดาวรุ่งที่มีผลงานโดดเด่นในรอบปีและก้าวขึ้นมาอยู่กลางแสงไฟได้อย่างแข็งแรง น้องพุฒพุฒิชัยครับ
ผู้ชายคนนี้นะคะเรียกว่าพวกเราสองคนเห็นการ พัฒนาตัวเองของเขามาเรื่อยๆตั้งแต่การเป็นดีเจอยู่ด้วยกันจนเขาได้เล่นละครเรื่องแรกจนทุกวันนี้เรียกว่าประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะ
ใช่ครับ ใช่
เขาเหมาะสมกับรางวัลนี้จริงๆค่ะ
ใช่ครับแล้วเราสองคนก็ดี ใจแล้วก็ภูมิใจในตัวน้องชายคนนี้ของเรามากๆเลย
อืม
นะครับ
เอาล่ะแฟนคลับด้านโน้นซูมได้ไหมลูกโอเคเนาะ
แฟนคลับชั้นสองชั้นสามชั้นสี่มากมายจริงๆขอบคุณสำหรับเสียงกรี๊ดจ้า
เอากินได้โพส
ทำให้งานของเราดู
ออกนะครับผม
จ้า
ขอบคุณค่ะ
ก็ ดีใจนะครับที่ได้รางวัลนี้ครับเป็นหนึ่งรางวัลในปีนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณ Hamburger ด้วยนะครับก็เราเป็นคนที่ทำงานหลายอย่างมากครับทั้งดีเจทั้งพิธีกรแล้วก็ล่าสุดกับบทบาทของนักแสดงครับคือเราไม่เป็นอะไรเลยมาตั้งแต่แรกครับแต่ว่าเรามีความตั้งใจที่จะสู้กับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมากครับก็อยากจะขอบคุณสื่อมวลชนนะครับขอบคุณแฟนคลับนะครับ ที่คอยสนับสนุนผลงานแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้นะครับในทุกๆเรื่องทั้งเรื่องชีวิตส่วนตัวแล้วก็เรื่องงานด้วยนะครับก็จะเป็นเฮียที่น่ารักนะครับของน้องๆของแฟนคลับทุกคนต่อไปนะครับขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณพุฒครับ หล่อมากสวยมาก
อ๋อฉันจะ
เหมาะกันมากท็อปมาก แน่นอนครับการจะมาเป็น top icon ได้ของคนหมู่มากแบบนี้เรื่องราวของทัศนคติ
แฮมเบอร์เกอร์ค่ะที่ให้รางวัลนี้นะคะก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่โหวตให้เป็นไอคอนค่ะขอแสดงความยินดีกับพี่ณเดชน์ด้วยค่ะ
ครับผมก็ขอบคุณนะครับ Hamburger นะครับผมมากๆเลยก็ขอบคุณ แฟนๆทุกๆคนนะครับที่โหวตกันมาแล้วก็เราหวังว่ารางวัลนี้นะครับผมไม่ว่าจะไปอยู่กับศิลปินของคนไหนก็จะเป็นกำลังใจให้กับเขาที่จะได้ทำงาน แล้วก็สร้างผลงานดีออกมาให้ทุกคนได้ชมตลอดไปครับ
ขอบคุณครับถ่ายภาพร่วมกัน แน่นอนครับในค่ำคืนนี้ยังไม่จบลงง่ายๆนะครับเพราะว่า สิบสี่ ปีทั้งทีน้องดาวจ๋ามันต้องมีอะไรที่เรียกว่าปาร์ตี้กันต่อเลย
โอ้ ย เรียกว่าอยู่กันแบบยาวนานจริงๆ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ถ่ายรูปลงอินสตาแกรมลง เฟซบุ๊กของตัวเองแล้วแฮชแท็กเลยค่ะ Hamburger Party สองพันสิบห้า รีบแฮชแท็กด่วนเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ ไปที่บูธของเราไปเอารูปนั้นที่พี่ลงมาได้เลย
ใช่แล้วนะครับอย่าลืมแฮชแท็กด้วยแล้วกันนะครับ ใครมีกล้องหยิบขึ้นมาได้เลยนะครับนี่เป็นภาพประวัติการอีกครั้งหนึ่ง นะฮะ